เดินคุยลุยถ่าย เดี๋ยวนี้มีไอ้นั่นบ้างแอลมี Wi-Fi ไหม
ที่นี่ไม่มี
มันเปิดจากเครื่องของเฮียไปได้ แต่ว่ามันใช้ได้ช่วงเดียวเดียวใช้ใกล้ๆอะ ใช้อยู่ใกล้ๆกันเงี้ยใช้ได้ ใช้แบบเช็คไลน์เช็คเฟซ เดี๋ยวเดี๋ยวนึงเงี้ยได้
ใช้ได้เป็นพักๆเลย
ใช้ได้ตลอดแหละถ้าอยู่ด้วยกันนะ คือมันเปิดให้กันได้ไง
แล้วเสียรายเดือนเหรอ
เออ
Wi-Fi ที่ว่าเนี่ย
เสียรายเดือนใช่ อย่างของแอลนี่ก็ที่เสียรายเดือนนะสมมติว่า ไม่ใช่เสียรายเดือน ที่แบบเสียรายวันเนี่ยที่ว่าทำเนี่ยก็เปิดให้เพื่อนได้ เมื่อวานนี้ เปิดให้ต้องเปิดได้ให้ตั้ง4-5เครื่อง สูงสุด10เครื่อง
แล้วก็ต้องใช้เฉพาะเวลานั้นช่วงนั้น
ไม่ใช่ช่วงนั้นหมายถึงว่าอยู่ด้วยกัน ช่วงไหนก็ได้ อย่างไปไหนมาไหนด้วยกัน
อยู่ใกล้ๆอ๋อ
สองเอออยู่ใกล้กันอะเครื่องอยู่ใกล้กันอะเหมือนบลูทูธ เดี๋ยวไปหากาแฟใบเล็กกินดีกว่าไว้ทีแรกว่าจะไปกินใบพัน
ไม่ทันรู้ไหมว่ามา
มันไม่รู้หรอก
ไม่